เป็นหัวลากว่าันเถอะไปไลก่กลูวนะครับแต่มาปั่นเลย,เลยน่ก็เป็นวินเทจนะครับผมสับจานนะนะครับมีล้อดีทีสวิตนะครับผมมีแฮนด์คาร์บอนนะครับเดี๋ยวเดินอ้อมหน่อยนะ สวัสดีนะครับผมก็อยู่ที่ข้าวปุ้นสตอรี่นะครับผมมาวันนี้ก็ตลาดนัดเทียวทีนะครับอ่ตาตลาดนัดเทียวทีนะครับวันนี้ก็มีสินค้าดีๆราคาถูกๆประหยัดนะครับเดี๋ยวเราม,นะมาเดินดูเดินชมกันนะครับอ่าธนูเลี้ยง้อยเนี่ยผมก็นำเสนอพี่แหละเพราะว่าเนี่ยเพิ่มอีค่สิบบาทพี่ก็จะได้สัปดาห์ที่งานแบบดูทันสมัยหน่อยแต่ว่าถ้าพี่ชอบไอ้คลาสสิบก็ตัวหน้าสามร้อยหับสามร้อยละเลย สวัสดีนะครับพี่สวัสดีนะครับต้องผู้ชายไม่มาหรอครับวันนี้แั้วก็เราเนี่ยครับอ๋อก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่ที่ข้าวปุ้นสตอรี่นะครับผมมาวันนี้มาเดินเที่ยวเดินดูจักรยานนะครับผมนั่นใช่ไหมก็มาเดินเที่ยวเดินดูเดินชมสินค้าอะไรจักรยานนะครับ ก็ม <chat> ีสินค้าที่หลากหลายที่จะอยากจะให้แนะนำนะครับผมสามารถเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับผมก็จะมีทั้งล้อจักรยานนะครับจานชุดขับนะครับพี่ต้องลองท้อคนขายนี่แรงอ่ะก็จะมีอันนี้ติดราคาไว้เรียบร้อยแล้วนี่บางทีเผื่อพ่อค้าแบบแอบพ่อค้าปรยูนแอบมีเที่ยวอ่าเผื่อพ่อค้า นะครับอันนี้ก็ดูได้เลยตามราคานะครับซีดก็อันนี้เป็นของลุกเนาะลุกนะครับผมอันนี้จานนะครับผมจานพ1,003นะครับนี่ตัวน,นี้นะครับบันไดนะครับมีอุ้นี้สวยมากเลยชุดขับชิปมันน้105อยู่ที่3,004นะครับผม สามสี่ห้าสิบสนะนะครับมีตีนผีตีนผีก็สวยอุติก้านะครับสับจานนะนะครับมีล้อด,ดีทีสวิตนะครับผมมีแฮนด์คาร์บอนนะครับเดี๋ยวเดินอ้อมหน่อยนะนะครับมีคาร์บอนคาร์บอนแท้เขาบอกว่าให้ดูเวลาเราซื้อซื้อของให้ดูว่า ของแท้ของปลอมนี่คือดูงานจะต่างแตกต่างกันเลยนะครับ้อ <500, 000. S 1> ถ้าเกิดใครที่สนใจก็โซนมทุมนี่มาได้เลยนะครับผมนี่จะเป็น400มินนะนะครับผมเบาสบายนะครับผมก็มีสินค้าที่แบบว่าอยากจะแนะนำนาะให้ชมนะครับผมมีเฟรมนะครับ เอาจักรยานมาด้วยนะวันนี้วันนี้จักรยานมาด้วยนะครับก็เช่นเคยนะครับฟูจินะครับปูจิสิบเจ็ดนะครับไซส์สิบเจ็ดนิ้วนะนะครับเทคนะครับทีทีนะชุดขับเต็มเลยนะครับผมเอาไว้ใช้งานเอาไว้แบบเป็นหัวลากว่าเถ้าไปไล่กลูนะครับแต่มาปั่นเน้นๆก็เป็นวินเทจนะครับผม วินเทจนะครับวินเทจแบบเป็นแบบภูเขานะอันนี้ล้อโตครับนี่ล้อโตโตเนี่ยซื้อมาเนี่นี่เอาพวกบันไดมาด้วยเหรอครับผมเอามาแบบแซมๆกันใช่ไหมันเยอะเยอะใช่ไหมไอัเนี้คู่เท่าไหร่เอา150พอพี่อันนี้มัน เปิดตู้มาพี่ได้ได,ไ,ดได้มาเท่านี้อ๋อมีแค่นี้อ่าได้มาพูดละร้อยห้าสิบน่าจะเกือบร้อยขวดรอ้อยเพราะว่าปกติบันไดมีินียมแกนเล็กไม่มีนะไม่มีนะแกนเล็กอืมมิมนียมแกนเล็กบ้านเราไม่มีขายนะครับอ๋อมันแกนเล็กมันเป็นพลาสติกเหวอแต่ไมเป็นพลาสติกใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบพับได้พับได้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ 150. 150เหมือนกันใช่มทั้งหมดเลย ใช่ใครับอันนี้ก็จะเป็นแบบไปเอาไปใส่พวกบีมเอ็กก็ได้นะบีมเอ็กก็ได้แล้วแต่สไตล์ว่าชอบอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบวินเทจนิดนึงอ่าวินเทจนิดนึงนะครับก็มีสินค้าดีๆนะครับโซนเปิดร้านเปิดทุกวันไหมอยู่ที่นู่นเปิดทุกวันพี่ยกเป็นเงินพนักงานปิดวันพฤหัสบดนเดียวสงสัยแล้ววันพฤหัสเสาร์ต้นเดือนทำไมต้องปิดเพลินวันพฤหัสฮะ หยุดพักผ่อนบ้างพี่อออ๋่าเพราะว่าเสาร์ที่เราก็เหมือนกับเราทํางานตลอดนะใช่เพราะว่าบางทีลูกค้าเสาร์ที่เราก็เขาหยุดนะเนาะเขาหยุดแล้วเขมันก็มันไม่ตรงกันเราก็เสาที่รับลูกค้าดีกว่าครับเอาวันธรรมดาไปพักผ่อนแทนแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็เสาร์ที่นี่แล้ววันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วครับโคมโคมมี 700นอนาคตต่อไปนี่ไม่แน่นี่อาจจะลงจักรยานมอสองน่าจะลงลงครับาบางาแท<พ>นไว<ม>้ใช่ไหมก็จะลงเอาญี่ปุ่นก็ได้ก็ดีนะก็ดีนะก็แบบว่าถ้าได้แบบแซมแซมทำให้แบบแเพราะว่าบางที่พี่ไปทำอ่ะเขาโอเคนะไม่บ้าน ไม่บ้านพวกจักรยานไม่บ้านเราเราทำราคาไม่แรงไม่แพงอะไรเงี้ยมันก็เอาไปใช้งานมันก็จะสบายคนซื้อง่ายขายคล่องไม่ต้องคิดอะไรมากคือคือราคาแบบไม่ต้องคิดมากอ่ะซื้อไปใช้เป็นสิบปีก็ยังไม่ไม่เสียยังมากก็ยางรั่วยางแตกใช่ครับส่วนมากแค่นั้นเองไม่พลาดอะไรหรือไม่ตัดเลยกอลงจอย่างนี้รถไฟหลักสี่๊บแล้วราเลี้ยวซ้ายไปเออเลี้ยวขวาต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปหน่อยแล้วเนี่ยกอลงมแบบเราเลี้ยวซ้ายเราคนไปยาวเลย